ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม พบกันอีกแล้วครับผม ช่องเขยอำนาจ Channel ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานของเราครับผมช่างเอกครับ ช่างเอกนะฮะเขยอำนาจ Channel พาทีมงานมาทาสีหลังคาบ้านเจนาครับผมป๋าอ้วน อ่าเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องรับชมรับดูกันได้เลยครับผม อันนั้นคือ
สวัสดีหน่อยช่างแปลง
ช่างแปลง
แต่เขาชื่อแปลงครับ
แต่เขาก็ใช้แปรงทาสีครับ
แปลงทาสีอยู่เดิมนะครับ
ไม่ได้เอาชื่อเขาทาสีนะครับ
เอาพี่น้อง ครับมารีวิวการทาหลังคาดูแลหลังคาครับผม เราก็ทำการ ทาน้ำยากันซึมก่อนครับผม ทาน้ำยากันซึมแล้วก็ลงสีรองพื้นอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ทาสีกิ่งครับพี่น้อง ดูแลราคาครับ หลังคา เพื่อไม่ให้มันซึมมีรอยซึมครับรอยรั่วครับ ครับผม ครับ สวัสดีหน่อยช่างเป๊ะครับ
ดีครับ
อยู่บนหลังคาอย่างสูงเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์เอ็มเปเลยเนอะเอ็มเปนะตำพ้น
เออ เออวัด เออ ไอ้ช่างแปลง ไอ้เชี่ยว <laughs> ฝากเชี่ยวนะครับ <laughs>
เชี่ยวเชี่ยว
อืมเจ้าครับ ครับ สีน้ำเงินภายดินครับ สีเดิมกับหลังกระเบื้องเก่าครับสีเดิม ออกมาสวยครับ พี่น้อง
ต่ออายุการใช้งาน
อายุการใช้งานก็ประมาณ สิบกว่าปีครับ ถ้าเรา ลงน้ำยากันซึมแล้วรองพื้นด้วยครับ นี่กล้องมาเลยนะครับมันอยู่สูงครับลำบากนะครับทาย <laughs> ต้องขยองขยองนะครับมันสูงมันลำบาก
ขยองขยองคืออะไรวะขยองขยอง
เออขยองขยองคือย่องย่องเอาครับ เออคือคอยขย่องขย่องคอยคอยจ้องเอาครับ ถ้าเลื่อนลงข้างล่างเลยนะครับนี่พี่น้องเอ้ยถ้าเลื่อนลงข้างล่างเลยนี่
เออโลกข้างล่างวะ
อืม เพิ่นน่ะเพิ่น
ลงใส่บันไดวะ
เพิ่นน่ะอันป้ากล้วยเพิ่นน่ะแขกนะครับพี่น้อง <laughs>
อะไรมันคือแค่วะ
เออ ก็แขกก็คือภาษาอีสานนะครับพี่น้อง แขกก็คือคือสิ
ตกอึ
เออแขกก็คือสิหาหาปลาม่วงนะครับแขก ครับ ผม พี่น้องเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งการดูแลหลังคาครับ ทำให้หลังคาใหม่เอี่ยมนะครับ ตอนนี้ก็ติดอยู่กับทางสถานีรถไฟสุวรรณภูมิครับ สถานีไฟฟ้าสุวรรณภูมิ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับอยู่บนหลังคานะครับพี่น้องบนหลังคาสูงเลย
นี่ ซูมเหมือนเบิ่งเนี่ยผลงานนะงานตัวเจ๊ป้อมนะ ซูมผลงานตัวเจ๊ต้อมเจ๊ป้อมให้ดูได้ซูมซูม
เออ ครับ
อ่าผลงานที่เสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้ เอฟ ซี ทุกท่านจำได้หรือเปล่า
ครับบนตึกนั่นก็ฮะตึกนั่นก็
อยู่ใกล้ๆไม่ไกลไก่บินตก
อืม ครับ อยู่ อากาศอากาศดีครับพี่น้องข้างบนอากาศดีแห้ง ครับ
สู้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 
ช่างวงวง ช่างวง วงสา Channel ครับ อากาศบ่ค่อยร้อนครับมื้อนี้ลมพัดดี
ผมชอบอยู่ริมครับโดยเฉพาะริมปะกะ
เออ เออลมพัดวีวีเลยครับ ลมพัดเย็นจ่อยๆเลยครับ แต่ว่าสิลงทางกอไผ่ได้มื้อนี้ สิลงทางนั่งลานไม้ไผ่ได้บัดนี้คือ <laughs> ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
เปิดทางไว้ดอก
อ่าพี่น้อง ชอบคลิป ถ่ายทำทาสีบนหลังคาก็
เราก็ลบไปเอา
ทาสีกระเบื้องก็ฝากกดติดตามฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ฝากช่องหน่อยๆไว้นำออกออกใจพี่น้องนะครับช่องเขยอำนาจ Channel ครับผม
อืม
ถ่ายทำบนหลังคาเลยครับ ก็ ครับบ่มีหยังหลายครับ ขอจบคลิปการถ่ายทำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีปีใหม่
เออ
ทุกคนนะครับ
เออก็สวัสดีปีใหม่ที่จังหวัดนี้นะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยทุกคนนะครับผมมีเงินมีทองครับ เอามาให้ ส่งเคยอัศนะยืมใส่น้ำแน่ก็ได้ <laughs> กับผมมีอย่างไรครับขอคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ